สวัสดีครับ วันนี้จะมารู้จักกับภาวะน้ำหนักตัวเกินและโรคอ้วนกันนะครับ ภาวะน้ำหนักตัวเกินและโรคอ้วน คือภาวะที่ร่างกายมีการสะสมของไขมันมากกว่าปกติ จนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย ตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคระบบทางเดินหัวใจและหลอดเลือด และโรคมะเร็ง เราจะทราบได้ยังไงใช่ไหมครับ ว่าเราอยู่ในภาวะที่น้ำหนักตัวเกินหรือภาวะอ้วน เราจะใช้วิธี สอง วิธีหลักๆในการวัดนะครับ หนึ่ง การวัดดัชนีมวลกาย หรือ Body Mass Index ชื่อย่อหรือว่า บี เอ็ม ไอ นะครับ อันดับที่สอง คือการวัดเส้นรอบเอว หรือว่า Waist Circumference ครับ การวัดดัชนีมวลกายจะใช้วินิจฉัยความสมดุลของน้ำหนักตัวต่อส่วนสูงว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่ โดยเราจะใช้สูตร บี เอ็ม ไอ นะครับ เท่ากับน้ำหนักตัวหน่วยของกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูง คูณส่วนสูงในหน่วยของเมตรนะครับ โดยเมื่อเราได้ค่า บี เอ็ม ไอ มาแล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าความสมดุลของร่างกายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะครับ ก็คืออยู่ในภาวะที่ผอมนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า เนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่ปกตินะครับ แต่ถ้ามากกว่า ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ จะอยู่ในช่วงที่น้ำหนักตัวเกินนะครับ แต่ถ้ามากกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย จะอยู่ในภาวะอ้วนแล้วนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ย จะอยู่ในช่วงที่อ้วนอันดับที่สองนะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดเส้นรอบเอวนะครับ โดยตำแหน่งที่วัดเส้นรอบเอวเนี่ย จะอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างขอบล่างของกระดูกซี่โครง และขอบบนของกระดูกเชิงกรานครับ โดยเกณฑ์ภาวะอ้วนลงพุงนะครับ ของเพศชายกับเพศหญิงจะแตกต่างกันครับ เพศชายเนี่ย ถ้าความยาวเส้นรอบเอวมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ เซนเนี่ย ก็อยู่ในภาวะอ้วนลงพุงครับ แต่ถ้าเพศหญิงความยาวเส้นรอบเอวมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เซนเนี่ย ก็จะอยู่ในภาวะอ้วนลงพุงเช่นกันครับ สาเหตุของภาวะอ้วนลงพุงหรือโรคอ้วนจะแบ่งเป็นปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ย ตัวอย่างเช่น การรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูง เช่นไขมัน เนื้อสัตว์ แป้ง ของหวาน เป็นต้น การรับประทานไม่อาหารที่ไม่เป็นเวลา หรือกินจุบกินจิบ การนั่งนั่งนอนนอนเป็นส่วนใหญ่ และการที่ไม่ออกกำลังกายครับ ส่วนปัจจัยภายในนะครับ ตัวอย่างเช่น มีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อนะครับ เช่น ต่อมใต้สมองหรือต่อมไทรอยด์ ภาวะเครียด กรรมพันธุ์ การรับประทานยาบางชนิด หรืออายุที่มากขึ้นนะครับ เนื่องจากอายุที่มากขึ้นเนี่ย จะมีการใช้พลังงานที่ลดน้อยลงครับ โดยการดูแลรักษาโรคอ้วน เราจะมุ่งเน้นในการควบคุมน้ำหนักให้สมดุล พิจารณาจากดัชนีมวลกาย หรือเส้นรอบเอว ควรจะอยู่ในช่วงปกติ โดยเราจะพิจารณาเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็การปรับพฤติกรรมนะครับ ในการควบคุมอาหาร หลักการหลักๆ คือลดแคลอรี่ที่ได้รับนะครับ แล้วก็เพิ่มการใช้แคลอรี่ โดยเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าเราควรน้ำหนักเท่าไหร่ เราก็ต้องมาคิดตัวน้ำหนักในอุดมคตินะครับ หรือว่า ideal body weight ในเพศชาย ideal body weight จะเท่ากับส่วนสูงลบหนึ่งร้อย ในเพศหญิง ideal body weight จะเท่ากับส่วนสูงลบหนึ่งร้อยสิบ พอเราทราบค่า ideal body weight เราก็จะมาหาค่าการเผาผลาญพลังงานโดยไม่ทำกิจกรรมอะไรเลย หรือ basal metabolic rate มีตัวย่อว่า บี เอ็ม อาร์ นะครับ ในสูตรของ บี เอ็ม อาร์ เนี่ยจะเท่ากับ ideal body weight คูณ ยี่สิบห้า พอเราได้ค่า basal metabolic rate หรือ บี เอ็ม อาร์ มาแล้ว เราจะทราบค่าพลังงานที่ใช้แต่ละวันในของแต่ละคนนะครับ โดยพลังงานที่ใช้แต่ละวันมีตัวย่อว่า ที ดี อี อี ซึ่งค่า ที ดี อี อี เนี่ยจะเท่ากับค่า บี เอ็ม อาร์ คูณ activity factor โดยค่า activity factor ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคน ตัวอย่างเช่น คนที่ไม่ออกกำลังกายหรือมีชีวิตประจำวันที่เน้นอยู่กับที่ ก็จะมีค่า activity เท่ากับ หนึ่งจุดสอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นนักกีฬาก็จะมีค่า activity หนึ่งจุดเก้า ดังตารางเลยครับ โดยการลดน้ำหนักจะเท่ากับค่า ที ดี อี ที่เราคำนวณได้ลบกับอาหารที่เรากินลดลง ห้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน โดยน้ำหนักจะลดลง ศูนย์จุดห้า กิโลต่อสัปดาห์นะครับ แต่ทั้งนี้พลังงานที่ได้รับต่อวันไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันในผู้หญิง และ หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ต่อวันในผู้ชาย เพื่อป้องกันภาวะการขาดวิตามินและเกลือแร่ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะครับ การลดน้ำหนักด้วยอาหาร ห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันเนี่ย เพียงวิธีเดียวจะจัดว่าหนักหน่วงเกินไป เราเลยจะต้องเพิ่มกิจกรรมทางกายและการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ โดยการออกกำลังกายที่แนะนำเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ซึ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยควรจะอยู่ในระดับที่หนักปานกลางนะครับ หรือ moderate intensity คืออยู่ในช่วงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด โดยควรจะทำติดต่อกัน สิบห้า นาที และอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ต่อไปจะเป็นส่วนของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบตนเอง ตัวอย่างเช่น ให้บันทึกอาหารที่บริโภคไว้และบันทึกการออกกำลังกายของตัวเอง สอง ควบคุมสิ่งกระตุ้น ตัวอย่างเช่น การหลีกเลี่ยงหรือว่าการเก็บตุนอาหารไว้ สาม ลดการบริโภค อาหารที่มีพลังงานสูงหรือมีไขมันที่สูง สี่ เสริมสร้างแรงด้านบวก เช่น มีการให้รางวัลกับตัวเองเมื่อตัวเองบรรลุถึงเป้าหมาย ห้า รู้จักวางแผนและแก้ปัญหา เช่น การวางแผนสำหรับสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการบริโภคที่มากเกินไป หก ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เช่น มีการหาเพื่อนในการออกกำลังกาย เจ็ด ควบคุมสิ่งเร้าร่วมกับการเสริมแรง ตัวอย่างเช่น มีการตั้งเป้าหมายพฤติกรรมที่จะปรับเปลี่ยน โดยเป้าหมายนั้นควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและสามารถบรรลุได้ไม่ยาก